มาทำน้ำมะนาวกันค่ะ
มาทำน้ำมะนาวกันค่ะ เออเขาก็จะ
อันแรกก็จะมาบีบน้ำมะนาวกันนะคะ
เอามะนาวใส่ไป ในที่บีบ ก็บีบน้ำ
นี่นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนมุมให้นี่ค่ะ
ก็จะ ก็บีบ น้ำลงไป
โอ้น้ำมะนาวแข็งมาก เขาจะค่อยๆบีบนะคะ
แล้วก็เอเวอร์ต่อ
ต่อไปไปเปลี่ยนอีกลูกกัน
นี่ค่ะต่อไป
ลูกนี้แข็งมาก
อื ม
บีบยากมากเลยค่ะทุกคน
เขาจะเอาข้างในค่ะ
ต่อไปเขาก็จะเอาเกลือ
ต่อไปก็จะมาใส่เกลือกับน้ำตาลต่อนะคะ
กับ น้ำตาลมาใส่นะคะอันแรกใส่เกลือก่อนนี่เกลือ
นี่แรกเกลือ
ใส่ไปนิดหนึ่งนะคะ
ก็ใส่เป็นนิดเดียวนะ
ปิดฝาเลย ต่อไปก็ใส่น้ำตา
น้ำตาลค่ะ
ล อันนี้จะเปิดนานหน่อยนะ ฝาแข็งค่ะทุกคน เข้าใจเขาหน่อยนะ อาจจะมีเสียงการ์ตูนชินจังรบกวนหน่อยนะ
นี่นะคะ
นี่ใส่น้ำตาลเลย
เขาก็จะใช้หลอดที่เขาชอบใช้กับคนนะคะ
แล้วก็เอาหล่อคู่ใจใจของเขามาคนเลยนะคะ นี่
ก็ไปหาอะไรมากินด้วยกัน
เดี๋ยวไปหาอะไรมาหากินเพิ่มเลยนะคะ
มาหาอะไรกินด้วยกัน
นี่เจอมะม่วงดองในตู้เย็น
นี่คือมะม่วงดอง
เดี๋ยวเขาจะเอาออกมากินเลยนะ
ไปดูเขาทับด้วย
ตอนนี้เสียงก็อาจจะดังไปหน่อยนะ
เขาจะรู้ว่าชินจังนะคะ
นี่ค่ะแต่เขาให้ดูชินจังเลยนะคะ
นี่นะก็จะโดน
เสียงจะเบาไปหน่อยนะคะโทษค่ะเขาไม่ค่อยเสียงดังนะคะ
จริงจัง ไปเรื่อยๆนะคะ
เขาก็จะกินไปดูไปเลยนะคะ อาจจะเห็นขอบอันนี้นะนะคะ เพราะโต๊ะเขามัน สูงค่ะ เขาก็จะกินน้ำมะนาวไปเพลินๆเลยนะคะ
ต่อไปเขาก็จะกินเป็นมะม่วงดองนะ
ต่อไปก็มากินมะม่วงดองต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อให้อีพีสองนะคะ
เดี๋ยวเขาให้ดูตอนเขากินนะ
บ๊ายบายค่ะ